เพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็คนที่ Subscribe บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับนำโดยอาจารย์นีโน่นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเอา PSR E353 นะครับตระกูล Portable อีกตัวหนึ่งนะครับ มาทำวิธีการดาวน์โหลดจังหวะลงเครื่องแล้วก็ MIDI นะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีแฟลชไดรฟ์นะครับ แต่มี Host USB นะครับ คือตัวนี้นะครับ ก็เหมือนที่เคยบอกไปในคลิปผ่านๆมาก็คือให้เพื่อนๆ หรือท่านมีนี่นะฮะ Host USB นะครับผม หรือสายปรินเตอร์นั่นเองนะครับ ถ้าเอาหาไม่ได้นะฮะก็ไปหาสายปรินเตอร์มานะครับนะฮะตอนนี้นะฮะเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดโปรแกรม Microsoft Downloader ของ Yamaha ขึ้นมา จะมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมนะครับ จากนั้นปุ๊บ เสียบสาย Host USB เข้าเครื่อง มันจะ map drive เองอัตโนมัตินะครับ มันจะ Connect เชื่อมเองอัตโนมัตินะครับผม เปิดโปรแกรมนี้ก่อน เสร็จแล้วก็มาเปิดเครื่องแล้วเอาสายเสียบเข้าไปนะครับ จากนั้นกดคำว่า Check Connection นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับกำลังเช็ค Connection ให้อยู่นะฮะมันจะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ครับ มันจะถามให้เช็ค Connection นะฮะ เราก็กดที่ Connection Check แล้วก็กดไปที่ Next นะครับ ทีนี้มันจะ map ได้นะฮะ เห็นไหมฮะ cursor สีน้ำเงินมันจะขึ้นให้เราอัตโนมัตินะครับ digital keyboard ตัวนี้นะครับ กดคำว่าเช็คครับสักครู่นะฮะมันขึ้นว่าโอเค เมื่อโอเคแล้วมัน map กันแล้วเราก็กด exit ออกไป ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเอาจังหวะเข้าเครื่องนะครับ หรือเอาเพลง ตอนนี้ผมเอาจังหวะลงไปแล้วนะฮะ ลงไปประมาณ 42 จังหวะนะฮะ เครื่องรุ่นนี้ใส่ได้เยอะนะครับผมนะครับ อันดับแรกเราต้องมาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ Electronic Music Instrument นะครับ ให้มัน map ได้อีกทีนึงเห็นไหมฮะ หน้าหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น System Drive นะครับ คือมันสร้าง drive ไว้ให้แล้วนะครับ หรือถ้าเราอยากจะเก็บข้อมูลนี่ครับ เราก็ต้องใส่คำว่า buff file นะฮะตัวนี้นะฮะ เพื่อเป็นข้อมูล backup ทีนี้เราคลิกไปที่ Flash Drive Memory นะฮะ นี่คือตัวจังหวะและ MIDI ที่ผมได้โหลดลงไปนะครับผมนะครับ เอาล่ะ ไปกดที่ Add File นะครับ ไฟล์มันก็จะเด้งขึ้นมา อันนี้ผมจะเลือกเอา MIDI เพลงสักเพลงนะครับ ใส่ไว้เล่นนะครับผม อาจจะเป็น ใจรักนี่ก็ได้นะฮะ ใจรักนะฮะผมก็กด Open จากนั้นเพลงใจรักจะลงมาที่ตัวไฟล์สำรองนะครับ คลิกไปที่ตัวใจรักอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็กดคำว่า more ปั๊บ เดี๋ยวเครื่องมันจะถามครับ Do you wish to transmit ใจรัก MIDI ไหมโอเคครับ กดโอเคเลยนะฮะ ปั๊บ เห็นไหมฮะไหลไปแล้วครับ มาดูที่หน้าจอนะครับ มาแล้วนะครับผม นะครับ มันก็จะนับไปเห็นไหมครับ มันจะถอยตัวเลขลงไปจากตรงนี้นะครับ มันจะถอยตัวเลขลงไป ตอนนี้จะเป็นศูนย์แล้วปุ๊บแสดงมันโหลดเสร็จแล้วครับ ใจรักลงไปแล้วครับ เอามาอีกจริงๆแล้วก็จะ สามารถที่จะครอบได้หมดเลยนะฮะ แต่เพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านเห็นความละเอียดของมัน ผมเอาเพลงอ่าวอารมณ์ลงไปนะครับ กด Open อีกครับผม นะแล้วก็มาคลิกอีกทีหนึ่งเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ มอ ถามอีกตัวโอเคครับ ไปแล้วครับ สังเกตว่าตัวเลขมันจะถอยลงไหมฮะ มันมีการโหลดเข้าไป 18นะฮะบางเพลงอาจจะนานหน่อย 14 15 13ไหลลงมาแล้วฮะไหลลงมาปั๊บปั๊บจบ เห็นไหมครับ เพลงอ่าวอารมณ์ลงไปแล้ว ทำสไตล์ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเครื่องแล้วนะฮะ เอาอีกสักเพลงเนาะ อันนี้ ผมอาจจะเอา ลองเป็น MP3 ไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่านะครับอ้าว MP3 ผมก็ยังไม่เคยใส่นะ MP3 อ๋อแต่ MP3 นี้ไม่รองรับนะครับ MP3 ไม่รองรับไม่เป็นไรครับ เราแอดไฟล์ตัวใหม่ ถ้าอันไหนมันไม่รองรับมันก็จะเบลอเลยนะครับ เลือกได้เลยนะฮะกุหลาบแดงกุหลาบปากซัน เราไว้ร้องครับไว้ร้องในเครื่อง น้ำตาคนเลว น้ำตาจ่าโท นะครับ เอาไอ้หนุ่มพลังม้าแล้วกันนะครับปั๊บ ไอ้หนุ่มพลังม้าเข้ามาแล้วครับ ปึ๊บ ส่งไป ทานสมิธอีกอ้าวทีนี้ ปึ๊บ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  นะฮะตัวเลขมันกำลังรออยู่กำลังลิงก์เข้านะครับ ไปแล้วครับ เรียบร้อยเอาละ ทีนี้พอเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรครับลองเครื่องดูนะฮะเดี๋ยวให้มันเข้าไป โอเคเมื่อเสร็จแล้วปั๊บเราก็ปิดโปรแกรมเลยครับ ปุ๊บมันก็จะกลับมา ที่หน้าเมนบอร์ดเดิมแล้วก็ถอดสายออก จากนั้นเรามาลองนะครับว่ามันเล่นได้ไหม เอาเพลงก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกให้ท่านกดไปที่ซองนะครับอันนี้เป็นเพลงในเครื่อง แต่ในนี้เขาบอกว่า Memory Flash Drive นะครับเริ่มที่160กดไปที่160นะครับ160เพลงแรกมาแล้วเห็นไหมครับเป็นจังหวะกลองทีนี้กดเครื่องหมาย yes or no นะครับตรงนี้นะครับ กดเริ่มไปเรื่อยๆนะครับเอาอารมณ์ใจรักนะครับ เอาเพลง นี่ครูลำดวน นะครับ เอา 162ใจรักแล้วกันนะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันใส่ได้เท่าไหร่นะฮะแต่เหมือนกับว่ามันจะได้อยู่ ใจรักลองกดฟังดูครับ มาแล้ว มาเพลงใจรัก มีดวงใจมีรัก ได้ใครสักคน แต่ยัง ครับ นี่ก็คือการเล่น MIDI จากตัวคีย์บอร์ดเลยนะฮะ ไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์นะครับเพราะรุ่นนี้เสียบไม่ได้อยู่แล้วครับ ฮะเดี๋ยวก็ไปเรียนว่าจะตัดเสียงเมโลดี้ตืดๆๆยังไงฮะเอาล่ะทีนี้เรามา test ที่สไตล์นะฮะสไตล์ที่เราโหลดลงไปเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ สไตล์นี่เขาบอกว่าถ้าจะกดสไตล์ต้องเริ่มที่159นะครับแต่วิธีการจะดาวน์โหลดสไตล์มาเล่นเพราะรุ่นนี้ถึงมีจังหวะในนี้เยอะแต่ว่าโหลดได้ทีละจังหวะนะครับวิธีการคือกดฟังก์ชัน แล้วไปที่คำว่า Style Record นะฮะกดฟังก์ชันเรื่อยๆไล่ไปเลยนะครับ ปึ๊บ กดย้ำไปเรื่อยๆครับ ไปหานี่ครับเจอแล้ว Style Record ครับมันจะเด้งขึ้นมาเองเห็นไหมครับ นี่คือจังหวะรำวงนะครับ ก็กด yes or no นะครับเพื่อไล่หาจังหวะครับเนี่ยฮะดูที่นิ้วผมนะฮะ จังหวะก็จะเปลี่ยนไปไหมครับ เอาละสมมติว่าผมจะเอา ไล่ไปนะครับ ska soul string เอา begin 33 แล้วกันนะครับ เอาจังหวะนี้ปั๊บกดเลข0นะครับ reset นะฮะตัวนี้นะครับ ปั๊บมันจะบอกว่าโหลดไหมแล้วก็มากด มันจะถามว่าโหลดหรือเปล่าเอาจังหวะนี้ไหมกด yes ครับ มันจะ loading รอนิดนึงนะครับให้มันขึ้น complete complete เสร็จแล้ว จากนั้นนี่ก็ อันนี้ยังเป็น ก็มากดที่ style นะฮะ ปุ่ม style แล้วกดที่หมายเลขอะไรครับที่มันบอกไว้159นะครับกด159แล้วครับ159 begin มาแล้วครับฟังครับ อย่าลืมกด Accom ด้วยนะฮะหนึ่งครั้ง ให้ปุ่ม Accom มันขึ้นนะฮะมันจะได้ประสานกันแล้วก็ Autofill รุ่นนี้ Autofill จะซ้อนนะครับ เห็นไหมฮะ Main A Main B ถ้าเราจะส่งจังหวะก็อยากไปหา Main B ก็ต้องกด2ครั้งนะฮะกดย้ำครับ1 2เห็นไหมฮะต้องสังเกตหน้าจอว่ารุ่นนี้มันเป็นปุ่มซ้อนนะครับ Ending ครับ ครับนี่ก็คือวิธีการเอาจังหวะ และMIDI คาราโอเกะนะครับลงใส่ Yamaha PSR E353 นะครับ ครับทุกรุ่นของ Yamaha ที่มีพอร์ต Host USB นะครับคือตัวนี้นะครับ สามารถที่จะโหลดจังหวะและเสียงลงได้นะครับผม นะฮะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับความหน่วยความจำของแต่ละรุ่นนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ใส่ได้เยอะทีเดียวครับโหลดลงไป 42 จังหวะแล้วยังโหลด MIDI ได้อีกรู้สึกว่าจะ 1.2 เมกะไบต์นะฮะตัวนี้นะฮะ ใส่ได้เยอะนะครับเยอะ นะฮะ ครับก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาแนะนำกันนะครับผมสำหรับผู้ที่ใช้ Yamaha รุ่นตระกูล e-portable อยู่นะครับแล้วอยากจะเอาเสียงเพลงเอาจังหวะลงใส่ในเครื่องไว้เล่นนะครับ นะฮะ ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านท่านนะครับ นะฮะหรือว่าถ้าท่านต้องการให้บ้านดนตรีคีย์บอร์ดได้รับใช้ ก็ส่งเครื่องมานะครับเราก็จะทำการโหลดลงให้แล้วก็ส่งกลับให้นะครับผม ครับค่าน้ำชานิดหน่อยครับนะฮะ ครับผม ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ Yamaha PSR E353 วิธีการเอาเสียงและจังหวะลงจากบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี โดยอาจารย์นิโน่ครับสวัสดีครับ